กุ้ง
เจ้า
วันนี้เรานัดปะกันที่กระท่อมปลายนา
เฮ้ยกระท่อมปลายนาอีก
ถ้าน้องเป็นทองกวาวอาจจะเป็นไอ้ขาว <laughs> เนาะ
เอ็นเลยโอ้สำนวนดีเนาะไอ้ขวัญเนี่ย
สำนวนดีตอนตะก้อนนี่นะ สมัยเป็นละอ่อนเราก็เล่นด้วยกันตอนเป็นละอ่อนนะเขายังเล่นไขครัวอยู่รู้
อันนั้นมันเมื่อละอ่อนไล่ขวัญมาเดียวนี้โอ้ถ้าย้อนเวลาได้ก็ได้จะดีเนาะ
อืม แม่นตอนนั้นนะเป็นละอ่อน
อืม
น้องตัวน้อยอยู่อ้ายกับตัวน้อยแล้วเขาเล่นไขครัวแล้วก็เขาเล่นเป็นเจ้าของไร่ของแล้วน้องก็เล่นเป็นเมียอ้ายเล่นเป็นผัวอ่ะ <laughs> จำได้ก็
อี โอ้เมินขนาดเนาะ
เออ เออแล้วทีนี้ที่เขาแปลงขนมโคกอ่ะที่ปูนานมาเอาแขนศอกบดบดเนี่ยแล้วที่มันเยี่ยวหัวอะจำได้ก็
อ๋อมันขึ้นขี้ดินมันแข็งกันนะ
เออเออ เออคือดินมาแข็งแล้วแขนศอกเขาบดเนี่ยเออน่ะ
เออ นะ
เป็นละอ่อนตอนนั้น
เป็นว่าเราอยู่ด้วยกันนี่มาเมื่อตั้งเมื่อน้อยๆแล้วน้อยขวัญเนาะ
มันน้อยๆละความจริงนะถ้าเกิดไปแล้วอ่ะน้องนี่ก็คือแฟนคนแรกของไอ้นะที่ไอ้จีบ
เอ๊ะว่า
แต่กะ
ใจแก
น้องน่าอาจจะบ่ฮู้ตัวอ่ะบางทีไอ้อู้อะหยังไปว่าไอ้คิดถึงนะแอบน้องกุ้งก็แค่หัวน้องอาจจะว่าไอ้ว่าเล่นเนี่ย
อี <laughs> โอ้แต่ไก่ไอ้ขวัญนี่นะไอ้ขวัญนี่นะ
แต่ตอนนั้นไอ้จีบน้องไอ้นี่นะเสียดายขนาดเลยพอดีว่าจังหวะมัน ไอ้กับปีเอียนน่ะจะว่าตั้งใจกับบ่ตั้งใจ
โอ้
วันนั้นไอ้ไปยืนเหี่ยว แล้วปีเอียนหล่นมาซุบเข้าใส่ โอ้ กูเล่นกูเล่น
ไอ้ขวัญไปว่าไปเลยถ้าไอ้ขวัญกับพี่เอียดมาฮักกันเนี่ยเอาจะตกลงปลงใจมาแต่งงานอยู่กินด้วยกันนี่ยัง
อืม อืมเนาะเพิ่นว่าบุญนำพาวาสนานำส่งแต่ก็ยังดีอะที่อ้ายก็ยังได้มาแอบ
อืม เออแม่นเนาะ
มาอู้กับน้อง
อี
อ่ะนิดๆหน่อยๆ
อืม
อืมแต่ก็ยังดีเป็นความสุขของชีวิตนะอ้ายก็ดีใจนะน้องนะดีใจขนาดเลยในชีวิตนี่ นอกจากพี่เอียดแล้วเนี่ยอ้ายจะมีน้อง อ้ายดีใจชีวิตอ้ายมีความสุขถ้าน้องเป็นนางรจนาอ้ายจะเป็นเจ้าเงาะแล้วเจ้าเงาะอยู่คู่กับนางรจนาอย่างมีความสุขที่กระท่อมปลายนา
ยังไง
ฮะ
เจ้าเงาะกะ มา
อู้เล่น
รจนา
อู้เล่น
จะกอดเจ้าเงาะพอเหรอ
ข้าอู้เล่น
ว่ามันจะม่วนก็ผมม่วน จะเป็นเจ้าเงาะกะมา มานี่มึงจะอยู่เป็นรจนาฮะมึงจะเป็นเจ้าเงาะกะมา ฮะฮะมึงจะเป็นอะไรยังมึงจะเป็นอะไรยังเดี๋ยวเดี๋ยวฮะฮะเจ้าเงาะเจ้าเงาะ